อันนี้ของป้าเป็นร้านขายขนมจีนนะคะ ชุดละสามสิบบาทพิเศษสี่สิบยี่สิบนะคะ แต่พวกขนมไทยก็ยี่สิบนะคะ
ฝั่งนี้ ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะใครจะซื้อมาทำบุญนะคะ เยอะเลย อ่า อันนี้ นี่มีข้าวหมากด้วยนะคะ ข้าวหมากยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะ ซาลาเปา มีขนมจีบซาลาเปานะคะ นี่นะคะเป็นวัดธรรมะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ วันพระใหญ่เนาะ มีคนเข้ามาทำบุญเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีตลาดด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูตลาดนะคะ <laughs> อันนี้เป็น นี่นะคะ ดอกไม้กำเท่าไหร่คะป้า ยี่สิบห้าบาทนะคะ อ๋อ ทำบุญไหว้พระ อันนี้ก็ดอกไม้แพงเนาะช่วงนี้นะคะ
ยี่สิบจ้า
อ่า ถุงละยี่สิบ อืม นี่ค่ะ ก็จะมีตลาดยาวไปเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ นี่มีข้าวหมากด้วยนะคะ ข้าวหมากยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะ นี่ป้าขายผ้าปลอกหมอนด้วย แอบถ่ายป้า <laughs> นี่ค่ะ มีปลอกหมอนนะคะ ใบละยี่สิบเก้า สองใบห้าสิบห้า สี่ใบหนึ่งร้อยค่ะ ป้าขายสองอย่างนะคะ นี่ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีของพวกของใช้หน้ากากอนามัยพวกนี้นะคะ เต็มเลย มาทำบุญเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ส่วนร้านนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ กล้วยมีตั้งแต่ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้า บาทค่ะ อุ้ยคนลุมเยอะเลย อันนี้พี่เข้ามาจากสวนเลยนะคะ นี่ค่ะ ขายดีมาก ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตลาดนี้ที่จอดรถกว้างนะคะทุกคน นี่ก็จะมีซาลาเปาค่ะ ซาลาเปา มีขนมจีบซาลาเปานะคะ จีบซาลาเปา ซาลาเปาลูกละยี่สิบห้า ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงาะโรงเรียนโลละเจ็ดสิบ แล้วก็แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรน้อยหน่า ลำไย อ่า มีลำไยด้วยนะคะ ขนมจีน ก็มีพวกผลไม้นะคะ แก้วมังกรค่ะ นี่มีหอยด้วย โลละสองร้อยหอยแมลงภู่สามสิบบาท นี่เป็นขนมหวานนะคะยี่สิบบาทค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อมีวุ้นกะทิด้วย
น้ำที่ตรง
มีขนมจีบด้วยนะคะสามสิบบาทนี่จ้า
นี้ล้นหลามจริงๆก็จะ ติดตามให้
แล้วก็มีขนมอ๋อสวัสดีค่ะ
ที่
ได้ครับข้าวเม่าข้าวแตนข้าวเกรียบครับยี่สิบห้าบาทเลยจ้า
พี่ ข้าวเม่าข้าวแตนยี่สิบห้าบาทนะคะสีน่าทานมาก
ขึ้นมาแล้ว จะเป็น
เล็กยี่สิบ
เลย
ใหญ่ได้เพิ่มเติมนะครับ
ห้ากลางสามสามสามสิบห้าใหญ่เจ็ดสิบ
อืมใหญ่เจ็ดสิบนะคะถุง
ทางคณะกรรมการนะครับ
สามขีดครับผม
ใหญ่นี่กิโลถึงโลไหมคะพี่
พิจารณา ให้ท่านได้
ไม่ฮะสามขีดครับสามขีด
สามขีดโอ้สามขีดได้เยอะมาก
ก็จะเป็นจุดพระป่าร่วมอนุโมทนาของพระป่าตรงไหนที่ก็จะสะดวก
พี่เขาจะมาพระใหญ่เนาะ
ใช่ครับมาจากพ่อพระใหญ่
ที่เรามาเจอกัน
ต่อยอด
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่อันนี้
มาจากดอกไม้เข้ามา
ครับผม
ข้าวเม่าด้วยนะคะข้าวเม่าน่ากินเนาะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับศรัทธาสาธุชน
ข้าวเม่าอ่อนๆใหม่ๆเลย
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะพี่
ทุกท่าน มาเป็นเจ้า
อ่ากล่องละยี่สิบ
ข้าวเม่า
ภาพ
ห้าบาท
อ๋อยี่
ที่กอง
ใหญ่ๆเลยครับเบิ่มๆเลย
ห้าได้เยอะมากโอ้
ขึ้นมาเลย
สวยมากเลยค่ะข้าวเม่าเนี่ยร้านนี้
นะครับใครจะถวายสังฆทานก็
ข้าวเม่าข้าวแตนจ่ายยี่สิบห้าบาทจ่ายยี่สิบห้าบาท
นำที่กรวดน้ำไปด้วยตอนนี้อาจจะไม่เพียงพอ
อันนี้ก็จะเป็นพวกผักพวกข้าวขนมนะคะ
ต้องรอข้างในเอามาส่งนะครับรอข้างในเอามาส่ง อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงด้านล่างนะครับที่กรวดน้ำ
ค่ะ ถ้าพระใหญ่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ <laughs> มีสตอด้วย
วันนี้ศรัทธาสาธุชนมากัน ล้นหลามจริงๆร่วมแรงบุญแรง
ครับขอบคุณครับ
สตอแกะแล้วก็มีนะคะ
ศรัทธาด้วยกัน วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับวัน
ยี่สิบเลยครับ
มีร้านนี้ร้านนี้ร้าน
ถือศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมกัน
ร้านประจำของเรา
ช่วงเย็นช่วงค่ำเลยมีช้าง
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เยอะทุกเทศกาลแล้วก็ตอนเย็นก็เยอะเหมือนกันนะคะเขาขายไม่แพงยี่สิบห้าบาทเองค่ะ
มาเวียนเทียนรอบอุโบสถกัน นะครับวันนี้ก็อากาศก็ร้อน มีฝนโปรยปรายมานะครับตลอด ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค วันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับจากแจ็คนะครับคุณพี่นะครับพ่อนะครับ
ขายดีมากๆเลยค่ะ ร้านนี้
ไปวัดกันนี้มา
จะมีขนมนะคะจ้ามีขนมจีนด้วยค่ะ
ทำพระบูชาสังฆบูชา ก็ขอเรียนเชิญครับ ที่จะถวายพระต่อพระบรมโลงศพ
อ๋อค่ะพี่
ก็เชิญได้
<laughs> ค่ะ
ที่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะนี่มีผักด้วยนะคะ
นะครับหรือใครที่จะลอยเคราะห์ ประเทียนประทีปนะครับก็ตรงด้านนี้
แล้วก็มีข้าวแกงตรงนี้นะคะสามสิบบาทนะคะ มีหลายอย่างเลย
ตรงใกล้ๆจุดแรกนั่นนะครับจุดแรกเลย
ก็จะมีพวกขนมนะคะ สวัสดีค่ะ ขายกล่องเท่าไหร่คะยี่สิบใช่ไหมคะอ๋อ
ยี่สิบจ้า จ้าขนม
อันนี้ อันนี้ราคานี้
อันนี้อันนี้สี่สิบค่ะ
อันนี้สี่สิบนะคะ แต่พวกขนมไทยก็ยี่สิบนะคะ
ฝั่ง ใช่ค่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ ใครจะซื้อมาทำบุญนะคะ เยอะเลย อ่า อันนี้
แปงแปง
บุญสั่งสมบารมีกัน วันนี้นะครับมากหน้าจริงๆระมัดระวังด้วยนะครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
จ้าเชิญเลยจ้า
<laughs> น้ำพริกเหรอคะป้าอืม
จ้า
กระปุกละเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบบาท
อ๋อ ยี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้า
อันนี้น้ำพริกอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ปลาร้าทรงเครื่อง
อ๋อ ปลาร้าทรงเครื่องยี่สิบบาทหมดเลยนะคะ นี่
ทำเองนะ
ทำเองป้าทำเองหมดเลยใช่ไหมคะอ่าเออ
จ้ะแล้วสุกหมด
ดีๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะป้า แหม น้ำส้มขวดละสิบบาท นี่นะคะ มีแต่ขวดละสิบบาทใช่ไหมคะพี่วันนี้
สิบบาทครับ
สิบบาทเนาะ ร้านนี้นะคะ มีเค้กหน้านิ่มบราวนี
ก็เดินไปกั่นเหรอ เดิน ก็กลับมาทำทำก็แป๊บเดียว
มีคลุกนะคะ ข้าวผัดคลุก
ทำอยู่สามโคกนั่นแหละ
น้ำส้มน้ำสมุนไพร
เออโทรศัพท์อยู่ไหนเนาะ
มีร้านผลไม้นะคะ ร้านผลไม้ร้านป้า
ว่างเลยแหละ ไม่ดีไม่ได้ว่างเดินถ่ายถ่ายคลิป
แม่ค้าว่าง
ว่างอย่างเดียวเลยไหมคะน่ะ
อันนี้กำลังลูกค้า อืม ร้านนี้ขนม กำลังจัดร้านอยู่นะคะ ขนมเปียกปูนโบราณ น่ากินมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกกับข้าวขนมใส่บาตรนะคะเพื่อนๆ ขายไม่แพงค่ะ สิบบาท สิบห้าบาท ร้านนี้จะเป็นชุดๆ ถ้าเป็นชุดแบบนี้เท่าไหร่คะพี่
จ้ะสี่สิบกับห้าสิบจ้ะ
อ๋อสี่สิบกับห้าสิบใช่ไหมคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ก็จะเป็นพวกแกงนะคะ อืม กับข้าวถุงละยี่สิบห้านะคะ อ่ะเดี๋ยวดูร้านนี้ โอ
สวัสดี้ค่ะ
มาเจออีกแล้ว วันนี้มีน้ำพริกพี่ยานะคะ
เจอกันอีกแล้วมีมี มีค่ะ
นี่ค่ะ ที่เขาขายน้ำพริกพี่ยานะคะ ที่ตลาดวัดธรรมะค่ะ นี่
อืม นี่ไหนนี่ไหนเลย
วันนี้ย้ายมุมกันเนาะ <laughs> ใช่จ้า
ยศผมได้นะคะสนใจสั่งได้เล
จ้า
ย
นี่ปลากำลังทอดอยู่เนาะ <laughs> นี่จ้า ปลาโอตัวละสิบบาท กะหรี่ยี่สิบ ปลาแดดเดียวยี่สิบ ปลาดุกแดดเดียวยี่สิบ
วันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
โล่งๆนะป้าเนาะ อันนี้ของป้าเป็นร้านขายขนมจีนนะคะ ชุดละสามสิบบาท พิเศษสี่สิบบาทค่ะ นะคะของป้า อันนี้ก็จะเป็นป้าขายน้ำนะคะ <laughs> ป้าขายน้ำ โอ้ ช่วงแต่เช้าเลยป้า
ขายน้ำ
กาแฟแน่เลย
อ่าฮะ
คนกินแต่เช้า นี่ของป้าเก๋นะคะ
ฮะ
ข้าวมันไก่ ป้ามาอยู่มุมนี้ วันนี้ อ๋อ นี่หมูกระเทียมนะป้าเนาะ
ค่ะใส่กระเทียมกับ
จ้า
กะเพรา
โอ้ แตงโม ลูกใหญ่มาก
ข้าวจ้าน้ำจ้า
แบบนี้ลูกเท่าไหร่อะคะ
ร้อยหนึ่งจ้า
โอ้ลูกใหญ่มากอลังการถ้าเป็นกล่องอะคะ
ยี่สิบบาทจ้า
กล่องยี่สิบอุ้ยกล่องใหญ่นะคะ ให้เต็มเต็มเลยกล่องละยี่สิบ ปั่นปั่นยี่สิบห้านะคะ
ยี่สิบห้าจ้า
Six,
อ่านี่จะ
six, one, eight,
มีลอตเตอรี่ด้วยนะคะนี่
six, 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 six.
เช้าเช้าลูกค้ายังไม่ค่อยมีมาเยอะเท่าไหร่นะคะ <laughs> เป็นร้านผลไม้นะคะไซมัสแคท สวยมากเลยเนาะลูกใหญ่มากเลยค่ะพี่สองร้อยห้าสิบอันนี้กิโลนึงพอดีใช่ไหมจ๊ะ
อ่า
ต้องมา
บางช่อก็โล บางช่อก็สิบขีด
อ๋อ ต้องมาชั่งอีกทีหนึ่งนะพี่นะนะคะขอบคุณค่ะ
ได้
มีส้มนะคะ อ๋อกำลังจัดร้านอยู่เลย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ แดงนะคะ เสียงดังมากเลย เป็นข้าวราดกะเพรานะคะมีหลายอย่างเลยชุดละสามสิบเนาะสำหรับใส่บาตรนะคะขอบคุณค่ะ นี่เป็นพวกขนมนะคะ ค่ะ นี่ขนมขนม ข้าวแกงก็มีนะคะ หวีเท่าไหร่คะพี่
สี่สิบห้าจ้า
หวีละสี่สิบห้าสวยๆเนี่ยสี่สิบห้าใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นห่อหมก
ทุกท่าน
นี่ของร้านป้านะคะ
จะได้
ก็จะมีพวกแกงขี้เหล็กแกงบอนนะคะปูหล่นแกงป่าปลาร้าแกงป่าปลาสับ
มาประกอบบุญพิธีเนื่องในวันเข้าพรรษา พระสงฆ์นะครับก็จะหยุดอยู่
ผัดเป็ดย่างโอ้น่า
จ้า
ณ
กินมากเลย
อารามเดียวกันโดยไม่ไปแรมคืนณที่อื่นตลอดสามเดือน
สามสิบบาท
อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ เราจะได้ประกอบบุญพิธีในช่วงเข้าพรรษาก็ได้
มีน้ำพริกกากหมูด้วยนะคะ ข้าวต้มมัดสิบบาทนะคะ
นะครับ ลดละเลิกนะครับ
เราช่องแตงไทยยี่สิบค่ะ
อบายมุขทั้งปวง
อ๋อ
หอมๆเลย
น่าทานมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครอบครัวตัวของเราก็จะมี
ไม่ใส่สารกันเสียด้วยค่ะ
แต่ความราบรื่นร่มเย็น
อันนี้คือน้ำกะทินะคะ
ด้วย
น้ำกะทิค่ะ
บุญบารมีที่เราได้
คนน่าทานมากเลยนะพี่เนาะ
ประกอบโดยเฉพาะการลดละเลิกอบายมุขทั้งปวง
นี่ค่ะแวะมาร้านนี้นะคะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้นะครับท่านก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้าไป
อันนี้ ก็จะเป็นพวก
ตักบาตรนะครับพระสงฆ์ด้านใน
ข้าวโพดทอดอันนี
นะครับเดินเข้าไปข้างใน้เลย
เต้าหู้นะคะ
และตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่
อ๋ออันนั้นคืออะไรคะเผือกใช่ไหมอ๋อเผือกเมื่อกี้พี่กินไปละ
ให้ท่านได้ มารับแผ่นเทียน
อ๋อนี่เผือกแล้วอันนั้นนะคะ
ไปจารึก
อ๋อไชเท้า
ชื่อนามสกุลไว้
อันนี้คือไช็เท้านะคะ
เป นบุญเป็นวาสนากัน
น่ากินมากเลย
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ให้ทำ
ข้าวโพดเนาะ
ทำประกอบบุญพิธีกัน
ขายยังไงนะคะ
ในการหล่อเทียนจำนำพรรษา
สามชิ้นยี่สิบทุกอย่างเลยเนาะอ๋อรวมกันได้อืม
ของวัดซอยสามัคคี นะครับก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาสาธุชน
ค่ะอร่อยอร่อยเมื่อกี้กินเผือกไปอร่อยมากเลยค่ะ
ยิ่งเมื่อวานนี้นะครับนะครับวันอาสาฬหบูชา
ส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นร้านขนมขนมไทยนะคะ
ช่วงเช้า มา
ขนมยี่สิบหมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็
ตักบาตรทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็มาถวายต้นเทียนพรรษากัน
กับข้าวยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ตามชุมชนต่างๆเทศบาลเมืองลำสองแก้ว
นี่เป็นแซนด์วิชนะคะ
ก็นำต้นเทียนมา แล้วก็ชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองหนึ่ง
แซนด์วิชยี่สิบบาทค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ขนมนะคะขนมน้ำ
ก็มีขบวนแห่ ต้นเทียน
ค่ะ
ประจำพรรษาอีกเหมือนกัน
เมื่อกี้เรามาถ่ายกันแล้วเนาะ
ถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาให้พระสงฆ์ได้